สวัสดีครับ ผมกำลังทำคลิปทำกระถางใบนี้ให้ท่านดูอยู่พอดีนะครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอนของการทำสี ซึ่งเทคนิคในการทาสีที่ผมจะเอามาฝากนี่นะครับ ท่านไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อแปรง ท่านไม่จำเป็นจะต้องไปล้างแปรง ต้นทุนในการทาสีของท่านต่ำกว่าอย่างมาก แล้วก็ได้คุณภาพนะครับ ที่สำคัญคือถ้าท่านทาสีน้ำมัน มือของท่านเลอะสีน้ำมันเนี่ย เวลาท่านล้างออกเนี่ยแสบมือมากนะครับ เวลาเราล้างมือเสร็จนะครับ มันจะทำให้มือของท่าน แห้งกระด้าง แต่สำหรับเทคนิคนี้ ท่านไม่ต้องเลอะมือเลย ทาง่ายๆ คุณภาพออกมาดี และไม่ต้องสิ้นเปลือง และท่านไม่ต้องเสียค่าซื้อทินเนอร์ ไม่ต้องเสียเวลามาล้างแปรง ทาแล้วทิ้งไปได้เลยในต้นทุนที่ต่ำมาก ผมจะทาให้ดูทั้งสีอคริลิกและสีน้ำมันนะครับว่า มันออกมาแล้วผลงานเป็นยังไง ไปดูกันครับ นี่นะฮะผมจะให้ท่านดูว่าผมจะไม่ใช้แปรงทาสี แต่ผมจะใช้ฟองน้ำตัวนี้ทาสีแทนนะฮะถ้าท่านทาสีน้ำมัน ท่านจะต้องซื้อทินเนอร์มาล้างมันนะมันถึงจะสะอาด ถ้าท่านใช้ในรูปแบบของผมใช้แล้วทิ้งเลย ชิ้นนี้ราคาอยู่ที่ 50 สตางค์นะครับ กองนี้ราคา 25 บาท ยังถูกกว่าแปรง 1 อันอีกนะครับ ผมจะใช้ขวดพลาสติกเป็นตัวใส่สี แล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวทามาดูกันเลยนะฮะง่ายๆเลย อันดับแรกก็คือ เจาะรูที่ฝานะครับ นี่นะครับผมเจาะรูประมาณนี้ แต่ท่านไม่จำเป็นจะต้องไปเจาะรูกว้างมากนะครับ คราวนี้ก็ไปเติมสีมานะครับ ผมเปิดสีมานะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน อันนี้คือสีน้ำมันนะครับ พอคนเข้ากันดีแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านยกสีเทลงไปในนี้ เดี๋ยวมันจะหกเลอะเทอะไปหมดนะครับ สีมันก็จะไหลเลอะไปหมดเลย ท่านใช้เทคนิคง่ายๆในการตักสีของผมนะครับท่านเห็นนะครับ ใช้กรรไกรตัด บากเข้าไปนิดหนึ่งแล้วเราก็จุ่มมันลงไปเลยนะครับ โอเค คราวนี้ท่านก็จับไว้ อย่าให้มันหกนะครับ ของตัวโน้นอย่าให้มันหยด ตัวนี้ก็เทใส่เลย นี่จับได้รอบเลย ตรงนี้ไม่มีเลอะนะครับ เสร็จเรียบร้อย สีที่เราต้องการเราได้สีมาแล้ว หรือท่านอยากจะตักใส่อีกก็ตักนะครับ แล้วก็เวลาเทก็เอียงมัน เอียงด้านนี้เทลงไป คราวนี้ถ้าเราไม่ใช้แล้วตัวนี้ก็เอาไปทิ้งนะครับ สีเรามาในขวดแล้วไม่มีเลอะหยด แล้วก็ปิดฝาเลย ปิดฝา เอาตัวนี้มาครอบ คราวนี้ตัวนี้คือสีน้ำมันนะฮะเดี๋ยวผมไปทาเหล็กให้ดูนะครับ บีบ มันนิดนึง รอให้สีมันซึมลงไป โอเคสีเริ่มมาแล้วนะครับ สีมาแล้วนะฮะคราวนี้เราพร้อมทาผมจะให้ท่านดูว่าอันนี้อันเดียวชิ้นเดียวนะครับมันทาได้เยอะแค่ไหน นะครับ นี่เห็นไหมฮะ แล้วก็เราสามารถบังคับได้ง่ายนะครับ นะครับเอียงเราก็ทาได้นะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้ ถ้ามันดูว่ามันย้อยซับได้นะฮะ ง่ายเลย ถ้าสีมันมีน้อยเราก็บีบ ตรงรอยเชื่อมเราก็แตะเอาแบบนี้นะครับ แต่ส่วนที่ผิวเรียบๆท่านสามารถลากยาวได้เลย ลากยาวไปถึงล่างเลยนะฮะยังทาซ้ำยังทับได้อีกเยอะเลย มันยังไม่ได้ยุ่ยเลยนี่คือสีน้ำมันนะฮะ ผมเคยทำอยู่ในอีกช่องหนึ่งถ้าใครเคย ถ้าผมว่าอาจจะมีบางท่านเคยได้ดูมานะครับผมทำไว้หลายปีแล้ว ที่มีหลายคนสอบถามว่าถ้าเดี๋ยวสีน้ำมันมันโดนฟองน้ำมันก็จะยุ่ยก็ท่านเห็นแล้วนะครับเนี่ยผมพิสูจน์ให้ท่านดูว่า มันยังอยู่แบบนี้ครับก็ยังใช้ได้อีกตั้งเยอะแยะ นี่ผมทาครบไปทั้งตัวแล้วนะฮะเป็นตัวหลักๆท่านสังเกตบนพื้นผมนะฮะไม่มีสีหยดเลย มีตรงนี้ ที่เลอะนั่นเป็นเพราะว่าผมไปจุ่มเอาเป็นเพราะเอาตัวนี้ไปจุ่มนะครับฉะนั้นเดี๋ยวท่านสามารถทาพลิกตรงน้นตรงนี้ได้ทั้งตัวเลยนะด้วยชิ้นเดียวแค่50 สตางค์เท่านั้น แล้วคราวนี้สีมันยังเหลืออยู่เยอะเลยเพราะว่ามันไม่สิ้นเปลืองนะครับสีที่เหลืออยู่ในขวดถ้าเรายังไม่ใช้เราก็ปล่อยทิ้งมันไว้แบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านทาสีทั่วไปเนี่ยท่านเทสีออกมาแล้ว ถ้าท่านไม่เทกลับใส่ในกระป๋องเนี่ยสีท่านแห้งนะครับ แต่ของเราไม่แห้งเพราะว่าพอเราวางไว้สักพักเดี๋ยวตัวเนี้ยมันจะเซ็ตตัวมันจะจับตัวแล้วแข็งมันกลายเป็นฝาปิดให้เราเลยไม่ให้อากาศเข้าไปสีเราต่อให้ท่านวางอยู่สัก 4-5 วันท่านก็ยังไม่มีปัญหาอะไรเลย เพราะตัวนี้มันไปปิดไว้ให้นะฮะคราวนี้พอพรุ่งนี้เราอยากจะใช้เราก็ แค่ดึงออกหรือถอดฝาออก ใส่ฝาใหม่เจาะรูใหม่ใส่ครอบอันใหม่เข้าไปเราก็ใช้ต่อได้เลยโดยที่สีเราไม่เสียไม่มีเลอะเพราะสีเลยเห็นไหมครับคราวนี้ ท่านก็จะสงสัยว่าแล้วตามมุมจะทำยังไง ในเมื่อตัวนี้มันทาได้แค่ หน้าใหญ่ตามมุมเราก็ต้องใช้แปรงอยู่ดีไม่ต้องนะครับเดี๋ยวผมก็จะใช้ตัวนี้แหละแต่เราเพิ่มเทคนิคของเราเข้าไป ก็คือเราไม้มา2อันหนีบเข้า นี่นะครับ หนีบเข้าเราจะหนีบแบบไหนก็ได้นะครับ นี่ พันมันแบบไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ แค่นี้เราก็ทาได้แล้วเห็นไหมครับ ตามมุมเราก็ไปเอาสีมา หาที่ใส่สีให้ดีแต่อันนี้ผมทำให้ท่านดู อันนี้แค่ไม่กี่สตางค์นะครับ เราทาได้ จบด้วยตัวนี้นะครับ ตามซอกท่านจะทายังไงก็ได้ เห็นไหมครับ ทำได้ทั้งหมดนะครับโดยที่ แปรงทาสีทำไม่ได้นะครับ ท่านเห็นนะฮะว่าผมทาไปตั้งนานแล้วฟองน้ำยังไม่เปื่อยยังไม่ยุ่ยเลยยังอยู่ปกติ เรายังเก็บงานได้จนจบทั้งหมดนะฮะ เราก็จะได้ ใช้อย่างดีแล้วนะครับแข็งแรง มั่นคงแข็งแรงมาก สีอคริลิกถ้าเกิดว่ามันข้นเกินไปท่านสามารถผสมน้ำได้นะครับน้ำเปล่านะฮะ นะครับ นะครับ มันไม่ทำให้สีของท่านเลอะเทอะด้วยนะครับคราวนี้ตัวของตัวด้านข้างนี้เราก็เปลี่ยนสีได้ นะครับ พอสีของเรามันยังเป็นเส้นยังดูไม่เรียบร้อยเราก็แต่งข้าง ง่ายๆเลยนะฮะ ใช้ได้ทั้งตัวข้างใช้ได้ทั้งของด้านบนด้านนี้ก็ได้หมดนะครับ สีเวลาเราเอียงอย่างนี้ก็ไม่เลอะไม่หยดด้วยนะครับ เราไม่ได้บีบมันออกมา สำหรับผมที่ผมใช้มาตลอดนี่ผมถือว่าตัวนี้ดีมากนะครับ คุ้มค่ามากๆเลยแล้วก็ทำให้เราไม่ต้องมาเสียเวลา ควบคุมปริมาณสีที่ออกมาได้ง่ายกว่าแปรงเยอะมากนะครับ คลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ถ้าท่านถูกใจผมฝากช่วยกดถูกใจให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้คิดทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะฮะท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามท่านก็กดติดตามผมไว้แค่ครั้งเดียวแล้วก็กดกระดิ่งเตือนไว้นะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่ๆกระดิ่งก็จะเตือนให้ท่านรู้นะครับท่านจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของผมนะครับ คลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ